ไปป๊าป๋ามีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะ Happy birthday to you ป๊าป๋านะคะ ให้ป๊าป๋ามีแต่ความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะ ธุรกิจการงานเจริญรุ่งเรืองนะคะ เดินทางขึ้นเหนือล่องใต้แคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ นี่ก็เราให้แม่หวานกับรัชตะนะคะ กินโต๊ะจีนนะคะ แต่ว่าจะแยกกันนะคะป๊าป๋าคะแม่คะเพราะว่าเด็กป่วยนะคะ ต้องกินแยกนะคะ ให้ป๊าป๋าร่ำรวยร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะอ่ะมาพี่ตะบ้าง Happy birthday to you อ่ะครับก่อน ครับ ครับ อาทานเลยอ่ะครับ ให้ป๊าป๋านะคะ สุขภาพแข็งแรงนะคะ อยู่กับตาตาน้อยไปนานๆ Happy birthday ค่ะ